สวัสดีครับ พบกับหมึกน้อยพาเที่ยว Channel นะครับ วันนี้พาไปชมนกเค้าแมวหรือนกฮูก แถบขั้วโลกเหนือทวีปอเมริกานะครับ ก็เป็นที่ทราบว่านกเค้าแมวสามารถปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่สิ่งแวดล้อมได้นะครับ กระท่อมร้างอันนี้เป็นสี brown สีเทานะครับ นกก็อาจจะแปลงภาพเป็นสีเทานะครับ บอกว่านกตัวผู้ก็จะมีสีขาวบริสุทธิ์ตัวเมียก็อาจจะมีจุดน้ำตาลสีน้ำตาลบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ที่แบโรลาสกาบางคนบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนนี่มีมาเป็นฝูงๆนะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่นี่สามปี ก็เห็นปีละตัวสองตัวเท่านั้นแหละครับ พอดีขับรถผ่านมาเห็นก็เลยจับกล้องถ่ายก็หันหน้ามาพอดีนะครับ แต่ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นวันแรกที่เห็นนะครับ ต่อมาวันที่สองครับ เห็นตัวที่สองสีขาวบริสุทธิ์น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ก็บอกว่าปรับสีให้เข้ากับพื้นที่สถานที่ที่ตัวเองอยู่นะครับ นี่ก็เป็นชายทะเลที่ยังเต็มไปด้วยหิมะน้ำแข็งนะครับ หิมะน้ำแข็งในชายทะเลที่ชายทะเลก็ยังไม่ได้ละลายเป็นน้ำ ถ้าละลายเป็นน้ำก็จะเป็นน้ำทะเล เห็นน้ำทะเลสีน้ำเงินใสนะครับ สวยเป็น background ที่สวยนะครับ แล้วก็พื้นนี้พื้นที่นี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวนะครับ ครับตัดสินใจเดินลงไปดูเขาเพราะว่าเห็นเขาจับอยู่ที่เดิมนานแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะหนีหรือเปล่า แต่พอไปใกล้เขาจริงๆก็ซูมได้เท่านี้แหละครับ แล้วเขาก็ไม่หนีเหมือนกับจะหันหน้ามาสู้เราด้วยครับ เราก็ล้มเดินแบบระมัดระวังล้มลุกลุกคลุกคลานแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อครับ หนาว ก็เห็นได้เท่านี้แหละครับ นกเค้าแมวหรือนกฮูก ที่นี่หากินกลางวันครับ ไม่ได้หากินกลางคืน เพราะในช่วงซัมเมอร์นี้มีแต่กลางวันนะครับ ไม่มีกลางคืน ก็เลยตัดสินใจเดินกลับครับหนาว เลยเซลฟี่ดูปรากฏว่าไกลไม่เห็นเลยครับ ครับก็เปรียบเทียบดูนะครับ สีบราวน์กับสีขาวที่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ